โรงเรียนก็ไม่ตอบโจทย์ไงไม่ตอบโจทย์ว่าเรียนไปทำไม
ไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจก็ดี หรือว่าภาคราชการก็ดี ส่วนใหญ่สะท้อนออกมาแล้วพบว่าเด็กๆที่ผ่านจากการเรียนการสอนของคุณครูมาแต่ละยุคแต่ละสมัยในปัจจุบันเนี่ยมีความสามารถหรือว่ามีสมรรถนะในการทำงานค่อนข้างที่จะต่ำลง
เด็กทุกคนนั่นแหละมีจุดมุ่งหมายเหมือนกันไม่ใช่ว่าเขาเป็นวัตถุสิ่งของ <laughs> เขาก็เป็นชีวิตชีวิตหนึ่งใช่ไหมซึ่งมีความคิดมีความรู้สึกเนาะแล้วก็มีการเรียนรู้ด้วยตัวของเขาเองได้อันนี้ก็เป็นธรรมชาติของเด็กทุกคนของเราทุกคนอยู่แล้วเพียงแต่ว่าโรงเรียนก็ไม่ตอบโจทย์ไงโรงเรียนไม่ตอบโจทย์ว่าเรียนไปทำไม ถูกไหมพวกเราก็เคยผ่านโรงเรียนเช่นนั้นมาใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าเราเรียนไปทำไม เด็กถามอยู่ในใจนะแต่ว่าเราไม่เคยฟังเสียงเด็กหรอกทีนี้การเรียนเนี่ยมันจึงต้องตอบโจทย์คือตอบโจทย์หมายว่าครูเนี่ยก็ต้องมีจุดมุ่งหมายเช่นเดียวกันว่าสอนไปทำไมโรงเรียนก็ต้องมีจุดมุ่งหมายเช่นเดียวกันว่าทำโรงเรียนไปทำไมมันก็ต้องไปที่เดียวกันถูกไหม ไปที่ความรู้ความเข้าใจของเด็กจริงๆในเรื่องที่เขาเรียนจุดที่เป็นอุปสรรคใหญ่เลยก็คือว่าครูไปทำงานอื่นมากเกินไปแล้วก็ไม่ได้โฟกัสอยู่ที่ห้องเรียนกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยก็ทำงานหนักนะทำงานหนักมากนะครูน่าเห็นใจมากนะโรงเรียนน่าเห็นใจแต่ว่าผลมันไม่เกิดที่นักเรียน จุดประสงค์ของพระราชบัญญัติเนี่ยก็ต้องการที่จะให้โรงเรียนเนี่ยมีความเป็นอิสระมีความเป็นตัวของตัวเองกระจายอำนาจจากส่วนกลางออกไป แล้วก็ ไปพัฒนาคุณภาพของทางด้านการเรียนจริงๆไม่ได้ไปพัฒนาอย่างอื่นพัฒนาไปที่ผู้เรียนจริงๆเพื่อให้ได้เกิดผลสัมฤทธิ์ผลลัพธ์กับผู้เรียนที่น่าจะเป็นแล้วก็อีกประการหนึ่งก็เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้ ภาคส่วนต่างๆในจังหวัดในพื้นที่เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม เรื่อง School Concept เพราะเราเห็นว่านี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดขององค์กรเนาะองค์กรต้องรู้เป้าหมายของตัวเองใช่ไหมว่าทำโรงเรียนไปทำไมทำโรงเรียนไปเพื่อตอบโจทย์อะไรแล้วเขาก็จะได้เห็นบริบท ของเขาเองด้วยทั้งบริบทของเด็กในโรงเรียนเขาครอบครัวเด็กทั้งชุมชนโดยรอบทั้งความคาดหวังของท้องถิ่น เริ่มแรกเนี่ยเอาผอ.มาก่อนแล้วก็เราก็จะถามคำถามคล้ายกับว่า โรงเรียนที่ท่านทำอยู่เนี่ย ถ้าท่านมีลูกท่านจะเอามาเรียนไหม <laughs> ก็ถามคำถามอย่างนี้เนาะมันก็จะเริ่มใกล้ตัวเขาเข้ามาใช่ไหมว่าเขาก็ต้องคิดว่า โรงเรียนมันตอบโจทย์เขาหรือเปล่าแล้วเราก็ค่อยๆพาเขาไปให้เห็นว่า เด็กในโรงเรียนเนี่ยมาจากไหนกันเขาจะต้องเติบโตไปเป็นอะไรเขาจะไปอยู่ที่ไหนเขาจะทำอะไรแล้วหลังจากนั้นก็พาครูมาด้วยแล้วก็มาคิดโจทย์เดียวกัน
การที่เราจะทำการศึกษาใหม่เราต้องหันกลับมามองตัวเองควรจะให้เด็กได้เรียนเกี่ยวข้องกับชีวิตเขาให้มากขึ้นเรียนในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับเขาเรียนในสิ่งที่ใกล้ตัวเขามันจึงเกิดเป็น School Concept ขึ้นมา จังหวัดระยองก็ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมใหม่เป็นความหวังของประเทศหรือเราจะรู้ในนามของระเบียงเศรษฐกิจพิเศษหรือว่า EEC เขามีการตั้งเป้าว่าระยองต่อไปจะกลายเป็น Smart City เป็นเมืองอัจฉริยะพูดง่าย ดังนั้นคนที่จะเข้าเติบโตในอีก5ปี10ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะต้องมี literacy หรือว่ามีความรู้มี skill เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในด้านของความเจริญสมัยใหม่ skill ทางด้านดิจิตอลดังนั้นเราก็เลยมากำหนดเป็นส่วนหนึ่งใน School Concept แล้วว่า ด้านการพัฒนาเรื่องดิจิตอลเรื่อง innovation ก็ต้องมี มันจึงกลายเป็น School Concept ที่บอกว่า TK ซึ่งแปลว่าตาขัน Bioculture and Innovation School เป็นธีมการเรียนรู้ในกลุ่มของบูรณาการนอกจากกลุ่มบูรณาการนี้แล้วเราก็ใส่อีกตัวหนึ่งเข้าไปเมื่อคำนวณเวลาแล้วมันจะมีประมาณถึง 7-8 ชั่วโมงใส่อีกกลุ่มหนึ่งเข้าไปเรียกว่าการเตรียมคนเพื่อเข้าสู่ Smart City หรือว่าการเตรียมคนเข้าสู่เด็กในศตวรรษที่ 21 ก็คือเราตั้ง หน่วยการเรียนรู้ว่า TK Alternative Maker ก็คือเราสร้างพื้นฐานการเป็นนักประดิษฐ์ นะครับให้กับเด็กๆนักเรียน ก็จะไปย้อนกลับไปตอบสนองผลลัพธ์ที่พึงประสงค์ของประเทศเราการที่จะพัฒนาคนไทยให้เป็นคนไทย 4.0 ได้นะครับรัฐบาลนะครับก็ได้วางกรอบการพัฒนาคนไว้หรือว่าความคาดหวังของคนเนี่ยอยู่ 3 ลักษณะด้วยกันลักษณะที่ 1 ก็คือการเป็นพลเมืองฝ่ายรู้ลักษณะที่ 2 ก็คือการเป็นพลเมืองที่ผู้ร่วมสร้างสรรค์นวัตกรรมประการสุดท้ายก็คือการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง เมื่อถอดรหัสตรงนี้ออกมาแล้วปุ๊บปรากฏว่ากลุ่มที่เราจัดไว้มันไป เขาเรียกว่ามันไปสอดรับพอดี มีเทคนิคอยู่ 3 อย่างใช้คำว่า DLK D นี่แปลว่าดู L แปลว่า learning และ K คือ knowledge คำว่าดูของผมเนี่ย มันแปลความหมายได้ 2 อย่างคือดูที่เป็นภาษาไทยคือว่าดออูดูเนี่ยแปลว่าดูดูให้ละเอียดดูให้หลายเที่ยวดูให้เกิดความเข้าใจ ดูเสร็จแล้วไม่ได้ทิ้งครับก็ดูที่เป็น DO แปลว่าการลงมือทำ นะครับพอลงมือทำปุ๊บมันจะเกิด ทั้งถูกและผิดถูกผิดถูกผิดไปเรื่อยๆและสุดท้ายมันก็จะเหลือเป็นถูกถูกถูกไปเรื่อยๆอันนี้เรียกว่าเกิดการ learning เรียนรู้จากการถูกผิด นะครับแต่ถ้าคุณไม่ดูลงมือทำเลยคุณไม่มีทางจะรู้ดังนั้นสูตรของผมก็คือว่าเมื่อดูทั้งดูภาษาไทยดูภาษาอังกฤษแล้ว learning เกิดการ learning และสุดท้ายมันก็จะเหลือแค่ knowledge ก็คือเป็นความรู้ที่ถูกต้อง การที่เราจะทำการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้เนี่ยมันเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนผู้อำนวยการเนี่ยถึงเขาบอกว่าเป็นหัวใจที่สำคัญเลยคือเปลี่ยนจากผู้อำนวยการโรงเรียนธรรมดาธรรมดาเนี่ยกลายเป็น super coach ให้ได้ ความหมายของ super coach เนี่ยก็คือว่าต้องพยายามเรียนรู้และเข้าใจทุกๆเรื่องของคุณครู และก็มีความ มั่นคงผมใช้วิธีการเราลงมือทำก่อน DLK ของตัวเราเองก่อนเช่นผมไม่เคยเขียนโค้ดไม่เคยเขียนโค้ดเลยผมก็เริ่มไปเรียนรู้พอเริ่มเรียนรู้ปั๊บพอทำเป็นได้เอ้ยมีคำตอบสำหรับครูพอสามารถไป training คุณครูได้มันเท่มากเลยที่ว่าผอสามารถพาคุณครูทำดีกว่าเราไปพึ่งพาคนอื่นแต่สิ่งที่สำคัญประการที่หนึ่งเลยคนที่จะเป็นผู้บริหารเพราะว่าแม้คนอื่นเขาจะพูดยังไงอ่ะครูก็เชื่อผู้บริหารเพราะผู้บริหารอยู่ใกล้ชิดกับเขาที่สำคัญมากคือผู้บริหารต้องมีศาสตร์และศิลป์ในการพูด
บทบาทของครูต้องยืดหยุ่น แล้วก็ร่วมเรียนรู้ไปกับผู้เรียน และเอาโจทย์ใหม่ๆโจทย์จริงๆสถานการณ์จริงๆมาเรียนรู้ด้วยกัน
จากที่เราเป็นศูนย์กลางหลายๆเรื่องก็เปลี่ยนให้เด็กได้ลงมือทำเองให้เด็กได้แสดงมากขึ้นจากที่เมื่อก่อนเราเคยแสดงให้เด็กดูแต่ตอนนี้กลับเปลี่ยนกัน ให้เด็กมาแสดงให้เราดู ให้เด็กลงมือทำได้ปฏิบัติจริง เราก้าวผ่านจากความเป็นครูเปลี่ยนมาเป็นโค้ชซึ่งเราไม่ต้องสอนเขาทุกอย่างอะค่ะเราแค่แนะนำเพิ่มเติมเติมในส่วนที่เขาขาดไปส่วนที่เขายังไม่ได้ก็จะเป็นการต่อยอดให้เด็กได้รู้จักคิดเองได้แก้ปัญหาเองอะไรเงี้ยพี่ว่าโอเคแล้วซึ่งตรงเนี้ยเขาจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้
เปลี่ยนเลยค่ะต้องเปลี่ยนทัศนคติต้องเปลี่ยนจากข้างในค่ะเพราะว่าเราจะต้องเดินไปพร้อมเด็กเราจะต้องแนะนำเด็กชี้นำเด็กให้ไปในทางที่เด็กต้องได้สมรรถนะที่เราต้องการ เปลี่ยนจากครูแล้วครูก็ต้อง เดินไปพร้อมๆเด็กอะค่ะ
ทุกๆ ครั้งนะครับถ้านึกถึงการทำ learning space ในโรงเรียนเราก็นึกถึงว่าต้องทำสวนหย่อมต้องไปซื้อโน่นซื้อนี่ไปซื้ออะไรหุ่นนักวิทยาศาสตร์มาประดับตกแต่งบางทีมันก็เกิดจากความคิดของผอ.อยากจะทำนู่นนี่นั่นก็ทำทำทำโดยที่ไม่ได้สนใจว่าเอ้ยทำไปแล้วเขาจะเรียนอะไรหรือมั่งแต่หลังจากที่เราเข้าเรียนรู้ในโครงการนี้ ความคิดเหล่านี้มันถูกเปลี่ยน เราจะถูกการสร้าง learning space รูปแบบใหม่นะผ่านกระบวนการที่เรียกว่า photo essay คือเรียกว่าการเล่าเรื่องจากภาพ
มันกระตุ้นเด็กได้นะคะอันเนี้ยจากที่เขาไม่เคยทำเขาไม่เคยเห็นแต่พอเขามาเห็นปุ๊บได้ทำได้ลงมือปฏิบัติเองแล้วเขาจะเกิดความภูมิใจของเขา
การจะทำ learning space เนี่ยมันไม่ได้แค่ทำแล้วผ่านไป เด็กๆเขามีการเห็นความแตกต่างของภาพก่อนทำและหลังทำและเด็กๆเขาได้ออกแบบร่วมกันว่าก่อนทำเนี่ยมันเป็นอย่างนี้หลังทำเราจะทำอะไรบ้าง มันมีการวางแผนค่ะมันมีกระบวนการ ซึ่งเด็กๆก็จะได้แนวความคิดได้การลงมือทำถือว่าเด็กได้การเรียนรู้ตรงนี้มันมีประโยชน์สำหรับเขาแน่นอนค่ะ
ผมว่าดีนะเพราะว่าเขาได้ประสบการณ์ได้รู้ได้เห็นของจริงอ่ะมันอยู่ในห้องเรียนครูก็สอนให้ดูแต่รูปเงี้ยมาเห็นของจริงเนี่ยก็รู้สึกว่าเขา ชอบฮะเด็กก็ชอบเด็กบางคนไม่ได้เรียนต่อเงี้ยพวกนี้ก็ช่วยได้เยอะฮะ การเกษตรช่วยเยอะ ยิ่งเอาแนวพระราชดำริมาทำด้วยแล้วยิ่งได้ผลนะฮะ เด็กก็ยิ่งชอบ
เขาจะได้ทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำแล้วความรู้สึกเขาจะมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะลงมือทำได้เราไม่จำเป็นว่าจะต้องให้เขานั่งอยู่เฉยๆนั่งให้เขานิ่งๆอย่างเงี้ยค่ะ
การเรียนการสอนเปลี่ยนไป สมัยก่อนนี้ก็จะใช้การเรียนการสอนโดยใช้ Active Learning ปกติ ก็คือให้เด็กมีความสุขสนุกสนานกับการเรียนโดยปกติ โดยที่ไม่ได้สอดแทรกเรื่องของ ICT เข้ามา ไม่ได้สอดแทรกเรื่องของวิทยาศาสตร์ Science เข้ามา แต่ปัจจุบันนี้ทางโรงเรียนของเราเนี่ยค่ะสอดแทรกเข้ามาประกอบกับการเล่นของเด็กๆ คือไม่ได้เล่นแบบไม่มีความรู้ แต่ตอนนี้เราเล่นแบบมีความรู้ ให้เด็กได้สนุกสนานมีความสุขไปด้วย แล้วยังสอดแทรกความรู้เข้าไปด้วย ซึ่งมันทันกับโลกอยู่แล้ว ปัจจุบันนี้มันใช้ดิจิตอลในการใช้ชีวิต เด็กๆเขาก็ได้ซึมซับสิ่งเหล่านี้ไปด้วยเลย เขาก็จะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ค่ะ
การที่เด็กมีความสุข เด็กสนุกในการเรียนรู้แต่ละครั้ง เด็กมีความสุขในการมาโรงเรียน เด็กสนุกได้ออกพื้นที่ ได้เรียนรู้ ได้ตั้งคำถาม ผมมองว่านี่คือ กำไรมากๆที่เด็กของโรงเรียนเราได้ ผมยังฝันนะครับที่อยากเห็นว่าทุกโรงเรียนลุกขึ้นมาที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ตอนนี้ที่มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้ เพราะเรามองว่าในเรื่องของ 1 ความไม่กล้า 2 ความไม่เข้าใจ 3 ระบบของบูโรเครซีหรือว่าระบบราชการแข็งมาก สำหรับกระทรวง ทำอะไรก็กลัวผิดระเบียบ ทำอะไรก็กลัวผิดเขต แต่ไม่ได้มองถึงว่าประโยชน์ที่มันจะเกิดขึ้นกับเด็ก ผมเองก็ยังแอบหวังลึกๆในใจและท้าทายและเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆผู้บริหารโรงเรียน ท่านเท่านั้นนะครับที่จะนำตรงนี้ได้
เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะเรียนรู้ได้ แต่ว่าเขาต้องเป็นเจ้าของการเรียนรู้นั้นด้วยตัวเอง เวลาของการเรียนรู้เนี่ยมันไม่เท่ากัน หลักสูตรมันต้องยืดหยุ่นได้ มันต้องวัดเป็น personalize เรียกว่า tailor made กันเลยอะนะตัดเฉพาะตัวทุกคน แล้วคุณจะไปคาดคั้นว่า ให้สอบพร้อมกันแล้วได้พร้อมกัน เป็นไปไม่ได้ บางคนกว่าจะเก่งเรื่องนี้ก็ผ่านไปตั้งหลายปี กว่าจะไปพบว่าตัวเองมีศักยภาพเรื่องนั้นเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะนั้นอันนี้มันเป็นธรรมชาติ ของการเรียนรู้